ครับสวัสดีครับพี่ กระแสล้อดำดุมแดงครับกำลังมาครับผม เนี่ย ครับผม ดุมแดง ล้อดำ17 19ใส่บังลมครับอุปกรณ์บังลมมีครับมาแล้วครับ เนี่ย สั่งจองได้ครับผม อันนั้นแผนกเกียร์อาร์มเรียบร้อย วันนี้เข้า4-5ตัวครับผม ครับอาร์มที่2โช้คหน้า NSR ใส่โซนิก NSR ใส่โนวา NSR ใส่โซนิกอีกตัวครับผม ก็เร่งงานทุกแผนกครับ มันทำไม่ทันจริงๆนะพี่ก็ขอประทานอภัย ครับเย็นนี้ เจอกัน ทำคลิปหรือไลฟ์สดรถกระบะคันใหม่ครับผมขายราคาพิเศษแล้วก็ TZM ครับรอสักครู่ครับผม ครับ สั่งจองได้ครับผม ขอบคุณครับ